เฮ้ยเพื่อนกูเอ้ยแมงลงทางไฟเสื้อไฟดับแมงก็หายไปอีกวัดอะโอ้โหเดี๋ยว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 ขออ้า ไหนเดี๋ยวขอดูไปดิ โอ้โห ลำกล้องโคตรยาวเลย วันเรียกปืนว่าอะไรดีวะ อ้าวรู้อะไรเรียกว่าอะไรเรียกว่าปืนโอ้ยเล่นเป็นมุกไปได้นะลองยิงดิ อุ้ย ยิง auto นี่หว่า อ๋อมันยิง semi ได้เนี่ยทุกคนดู อ๋อยิงซียิงยิง semi ได้นี่หว่าเนี่ย อันนี้ auto อันนี้ semi อันนี้ auto โอเคหยุดพอ เปลืองกระสุน ถืออย่างเงี้ยแล้วกัน เวลายิงก็เงี้ย โอเคเราไปกันเลย โอ้ shit เฮ้ยแกแกทำอะไรของแกอยู่ อะไรอ้าวเฮ้ยจะไปแก้พูนยังไงให้เชียก โอ้โหคิตีทีโคตรแรงมึงอ่ะนี่ไงอ้าวน้ำมันไหล นี่ไง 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 เตะเลยเดี๋ยวก่อนเถอะ กล้ามาทำกูดีนะอย่าท้ากูเลย วัดข้างหน้ากู ชาลีเสียงคนร้อง ร้องอะไร ไม่ได้ร้องโอ้ นี่ไง เป็นไงล่ะ แก ไอตัวนี้ไม่พูดนี่หว่าพูดไม่ได้หรอไม่มีปากไง ฮะ เสือกไม่มีปาก เอ้า นี่แน่ถีบหลังหงายเลย เดี๋ยวปืนนี้เก็บไว้ดีกว่าไอ้ ปืนนี้เก็บไว้ดีกว่า โอ้ข้างหน้า ให้แกเอาไปแดกซะไอ้เด็กเปรตให้อยาก ตีแน่อุ้ยเตะแรงจัด อ้า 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 ร้องมาทำเป็นร้องนะมึงอ่ะ อี เจ็ด เชื่อ ถ้าแกคิดว่าแกกล้าก็มา หาย อ้า อย่า นี่อ้า เฮ้ยมันหนุกเออ อี พี นี้หนุกกว่าที่คิดว่ะ โอ้ข้างหน้าอีกแล้ว แน่จริงมันก็มาสิ มึงอย่ามาท้ากูนะไอ้สัตว์เอาตากูนี่ง่ายๆเอาละ เพลงในใจเปิดคิดในใจเพลงเปิดเดี๋ยวนี้เอามามึงก็เข้ามาเลยมาเอาเลยอย่า เย้ เอา แกก็แรงไป เอา เอา ย เอ้า แก แกจะยอมไหมกูไม่ยอมกับมึงไม่ยอมไปหายมโลก ไม่ยอมก็ไปหายมโลกซะ อย่า ทับตายดิ ตีมันนั่นนะอ่ะไม่ต้องอ่ะเครื่องดับเองโอ้ข้างหน้าเรามันมาแล้ว แกฉันจะไม่ให้แกไปหายันมาเฟียของฉันมานามาเฟีย นามมาเฟียพ่อนะถ้าแกอยากจะกล้าฉันจะทุบแกให้ตายซะ หาย อย่าเอาคอหัก โอ้ย ขี่กลับหลังเลย โอ้ยใจบด เอา โอ้ย เอา อ่ะ ลบหาเอง แกไม่รอดแน่ทำมือน้องของฉัน แกหมายความว่ายังไงฮะ นี่โอ้ย หายยาอุ้ยแรงนะนี่ แรง แต่ฉันจะแรงกว่าแก จะบอกให้ หายยานี่เนี่ยเออ มา สองมือ เฮ้ยแกทำอะไร ฉันจะฆ่าแก ด้วยพลังที่สูงสุดของเรา แกแน่ใจอยังงั้นหรือ หาย เย้ สุดพัน เออ เป็นไงร้องเออไปเลย เฮ้ยเล่นมุกไปได้รีบไปหาเงินเถอะกูหิวขาวจะตายแล้ว โอ้ไอ้นี่มันหลับอยู่ดีว่ะ แต่เพลงในจะคำพูดในใจเพลงก็ต้องเปิดอยู่ดีเออ ก็ต้องเปิดไปแหละเพราะว่าเพื่อความมันในการให้กับคนดูของเรา ใช่ อย่า โอ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่โอ้ย มึงทำอะไรกู โอ้ย แกไม่รอดแน่ไอเด็กแสบ กูไม่ใช่เด็กกูเป็นวัยรุ่นเว้ย มันจะเรียกอะไรก็เรื่องของกูโอ้ยเอ้า โอ้ย บอกแล้วอย่ารุนแรง เจ้าจะกล้ารุนแรงกับฉันไหมกูกล้ากับมึงโอ้ย อุ้ยสะดุดขา สะดุดขาเทียมอันนี้ซากมันหายไปซะ อ่ะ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  เฮ้ยเพื่อนใช่ไหมไหม เฮ้ยเพื่อน เพื่อนใช่นายไหมหรือเปล่า เพื่อน ฮัลโหล เมสิน ใช่เมสินไหม เออใช่ใช่ อ้าวแล้วเงียบทำไม ตอนนี้ฉันรู้สึกแบบปวดหัวมากเลย โอ้ย เอา เป็นอะไร ไอ เอ ไอ มันเอาชิปหุ่นยนต์แฝงในหัวฉัน ฮะ ช่วยฉันหน่อยสิ แกทนเจ็บได้ไหมล่ะฉันมีขวานเนี่ยเออมา เอาละ มาทำลายชิปซะ เอาเพื่อนทนหน่อยนะ โอเค เอาละ นี่ไงชิป เพื่อนชิปอยู่ข้างตรงขาเองอะไหน นี่สีนะชิปมันโหชิปอย่างเล็กเลย ชิปนี้มันสามารถควบคุมคนได้ขอบคุณหน้าที่เอาออกเออไม่เป็นไร เอาโดวินเป็นไงมั่ง เอารู้ชื่อเราด้วยเหรอเออก็รู้อยู่แล้วแหละเราเป็นเพื่อนกับนาย เฮ้ยแว่นดีนะที่เราเอาชิปออกเพราะว่าไม่งั้นนายเป็นหุ่นยนต์ไปแน่ เออใช่ โอเคอย่างน้อยสตินายก็กลับมาแล้วไปลุยกันเถอะโอเคขอยามาตาหน่อยเออได้ รับนะเพื่อน อี ขอบคุณนะเพื่อน นี่ว่าจะมีปืนอะไรแปลกๆมาให้ไหนดูสิ นี่อันนี้เพื่อน ฮะ อันนี้มันคือปืนชัดๆเฮ้ยยิง auto นี่หว่าอันนี้ มันปรับได้เว้ยไหนอันนี้ semi เหรอใช่ อันนี้กดตามไกลที่เรากดนะ เออใช่อันนี้ semi อ่าไหน auto โอ้ ไปเจอมาจากที่ไหนเนี่ยก็ไปเจอมาอยู่จากคืนอ่ะ โอเคไปกันเถอะแต่ฉันอยากสู้ด้วยมือเปล่ามากกว่าเพราะว่ามันสนุกกว่า โอเคงั้นก็ไปกันเถอะได้เลยเพื่อนโอเคอย่างน้อยฉันก็มีกระบองเออฉันมีขวานขวานเนี่ยเจ๋งสุด ไปเพื่อนเราไปลุยกับโศกนาฏกรรม เอ ไอ กันจัดไปเพื่อน เฮ้ยแก เฮ้ยแกทำไมแกไม่ทำคำตามสั่งฉัน อะไร เจ้าเป็นหุ่นยนต์ กูไม่ใช่หุ่นยนต์อีกต่อไปเพราะกูเอาชิปมึงออกฮะชิป ในชิปมึงเอามาให้กูดูนี่กูไม่ให้มึงหรอก กูทิ้งไว้แล้ว เฮ้ยมึง หายใจ slow motion เตะซะ เพื่อทำลายคนมนุษย์ โอ้โหเตะสองคนเลย เป็นไงล่ะกูแข็งแกร่งแข็งแกร่งก็ด่ามึงดิไอ้เด้ มามึงเอากับกูบ้า ต่อยกับกูไหม จะให้เป็นหุ่นยนต์ทุกคนไม่ได้นะเว้ย มึงเป็นอะไรฮึ ให้เตะ นี่โอ้ ตีเนี่ย หา ไอ้เนี่ยอย่าให้โมโหนะเว้ยมาฉันจัดการเอง ขวานสองมือ เฮ้ยเพื่อนเตรียมตัวรับแรงกระแทกนะทำไมฉันจะรวมพลังที่สุดยอดที่สุดของฉัน ฮึดกระโดดสูงๆ เฮ้ยแกถ้าแกจะไม่ยุ่งกับกันเฮ้ยแกทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ เย้โซกระดกระต้ม ต้องดูตำแหน่งนะว่าจะให้มันระเบิดตรงไหนโอ้โหสะเทือนมากเพื่อน ตามด้วย สไลด์ไปเลย มาตามมาเลยเออจัดไป สไลด์หลดสไลด์เป็นโรนัลโดเลย ใครจะจัดการนายจัดการไม่เป็นเอาดิอยากจัดการ เฮ้ยแกฉันเป็นแผลหมดแล้ว แกใช้แกใช้พลังระเบิดของแกไม่ได้นะ แล้วทำไมแกต้องให้คนนั้นเป็น เอ ไอ ด้วย ไปหนึ่งตัวแล้วก็สลาย อืม เอาไปเหอะเพื่อนไม่ต้องบ่น เดี๋ยวเงินเราไม่ได้กินไม่ได้กินอะไรหรอก เนี่ยเราหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยฉันไม่หิวเลยเพราะว่าฉันไปกินมาแล้ว กินเลยมาไปกินน้ำกินอะไรมาตอนกำลังจะเริ่ม โอ้แว่นไหนก็ดีเกิน ไอ้ที่ทีดีจริงๆอ่ะแต่แก นี่เนี่ย โอ้ย โอ้ย ไอ้เพื่อนจัดการเฮ้ย เกยหยุดนะ เอ้ย ถีบกระบองฉันเหรอ ถีบกระบองเหรอตีตีไข่แตกเลยโอ้ย แล้วก็ถีบแรงๆไม่ โอ้ยสะเทือนเกิน นายมีพลังงี้ด้วยเหรอใช่ฉันมีอยู่แล้วเลย เมสินไหวเป้าโอ้ไหวอยู่ไหวอยู่ โหเลือดออกเยอะเลยดีนะเราเป็นอมตะ เราก็เป็น นี่ไงโอ้ยอะไร เปล่าเตือนสตินายเฉยๆนายจะได้ลุกขึ้นเออเออเอาขวานจามเลยโอ้ เฮ้ย แกฉันจะฆ่าแกให้เกียร์ พลังเตะกังฟูของเมซิน เมซินพ่อมึงเนี่ยอันนั้นมันชื่อกู เย้ โอ้ย เอาละรวมพลัง เอาละได้เวลารวมพลังแล้ว หยุดแล้วก็รวมพลัง
ระบบพร้อม
แล้วก็ทุ่มลงเลย เย้ ทุเอ้ย โอ้ยไม่ไม่ไม่กูกระเด็น อ้าโอ้ย เว้ยหยุดทำระเบิดได้แล้ว เออหยุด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 ก็หยุด โอเครอบสุดท้ายแล้วนะห้ามทำอีกนะเออเพื่อนอย่าดุ โอ้ย ยังขอจัดการคนนี้ เฮ้ยแกแกจะมาจัดการฉันเหรอได้กูรับคำท้ามึง พลังปีกกังฟูมรณะ หายย่า โอ้ โอ้ my god ตีเด้ หายย่า เว้ยเว้ยสุดยอดมาก บอกแล้วว่าฉันเก่ง เอาละแกจะยอมรับสารภาพมาหรือไม่ว่าแกไปทำมาจากไหนไปเกิดโรงงานแกอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้โรงงานมันเหมือนกันแหละบอกมาไหมฉันไม่ บอกไม่บอกหรอ ไอ้เนี่ยโอ้ย จะบอกหรือไม่บอกกูไม่บอกโอ้ย เอาละให้โอกาสรอบสุดท้ายจะบอกหรือไม่บอก กูบอกก็ได้ เดี๋ยวกูบอกให้ โรงงานกูอยู่ข้างหน้าไปอีกหนึ่งร้อยอีกสามร้อยเมตรก็จะถึงจบ และมึงอย่า ฆ่ากูอีกอ้าวอ้าวมึงด่ามึงด่าฮะ หยุด ด่า วิอีบ้านี่ เพื่อนนายก็ดุเกินไปไหม เออเราก็นิสัยอย่างนี้แล้วแหละเวลาเราโมโหเราก็หมั่นไส้มันอยู่แล้วอะ เฮ้ย อ่าไหนนะก็ไหนนะเราไปเหอะเพื่อนอย่ามาเสียเวลากับไอ้บ้านี่ดิ เออมันก็ย่อยสลายไปแล้วเนี่ยเออเราไปเราไปรีบไปดีกว่าไม่งั้นเงินเราหมดแน่จริง โอ้นี่มันประตูมิติเออว่ะ โอเคเราไปเข้าไปกันเถอะเพื่อน เราต้องหลักลองอยากรู้นะเผื่อเป็นสถานที่ที่ไอ้พวกมาเฟียอยู่ก็ได้โอ้ my god เฮ้ยเพื่อนเราไม่เสียงเราเบาลงอ่ะเออเราได้ไม่ได้ยินเราขอมาอยู่ใกล้ๆหน่อยแป๊บหนึ่ง โอเคได้ยินละเอ้าฟังฟังนะเนี่ยเราว้ามาที่ดวงจันทร์เนี่ยเออว่ะจริงด้วย แล้วเราจะทำไงต่อวะเออว่ะ เออเอาของเราหายหมดเลยเอาเหรอ เออของหาย สงสัยมันหล่นระหว่างไปเดิน ข้ามมิติแน่เลยเออใช่ใช่ใช่ อืมสู้มือเปล่าเออ นั่นไงข้างหน้าเจอแล้ว เฮ้ยแกถ้าแกคิดว่าแกจะมาเอาเงินของฉันฉันไม่ให้แกหรอก มึงเสือกมีเงินหรือไง มึงเป็นหุ่นยนต์มึงจะแดกอะไรได้เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้กับกูได้ไงลอยมา นี่นะโอ้ย โอ้ยนายจัดการมันเองนะเดี๋ยวฉันจะคอยดูพฤติกรรมของนายแกหยุดทำหน้าซีหน้ากับเรื่องกับฉัน ตีแน่โอ้โห เว้ยตีแรง ตีแรงเหรอตีแรงเหรอ โอ้โหสไลด์ เว้ยสไลด์มา โอเคเชี่ย อุ้ย นั่นข้างหน้าเว้นข้างหน้าอีกอะไหน แกแกไม่รอดแน่เพราะแกทำเพื่อนของฉันแกจะคิดว่าแกจะเลี้ยเหรอตัวกระบองหนึ่งเอากระบองหนึ่งเหรอกระบองหนึ่งเหรอ กล้าพวกกับบองอีกไหม ตีลังกาเลย จิ๊บ นุ่งข้างหน้าเฮ้ยแก ไอ้เฟรนเฟรนเฟรนกูไม่ใช่เพื่อนมึง ไอ้สัส อีกลับหลังโอ้ยเอา เอา เออ เออ จัดการมันเลยเพื่อนเฮ้ยแกโอ้ยพอแล้วกูยอมแล้วกูไม่อยากตุยตอนนี้ กูเจ็บมากเลยมึงรู้ไหมคนมันก็เจ็บกันได้นะเว้ยถึงแม้จะเป็น เอ ไอ มึงเป็น เอ ไอ มึงก็มา ต่อยกูเนี่ยนะ เฮ้ยแกหยุด ตีลังตีลังกอแม่งอะเออทับมัน นี่ไปไกลๆกับเพื่อนกูไอ้แป๊ดไม่ นี่เอาเนี่ยกับกูไปนะเอาปืนยิงแม่งเลย โอเค เดี๋ยวฉันตามไปเพื่อนไหนดูสิดูสภาพมันดิ นี่เพื่อนดูไปลากหัวของมันมาอุ้ย เละเละเสื้อนายก็เละเอาก็มันอัดหลังแล้วเมื่อกี้ดูดิเปื้อนเลยต้องกลับไปซักใหม่ เออจริงโอเค เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอะไรอ่ะ ฮะ มันลอยฟ้าขึ้นไปเหรอเออ ลอยฟ้าขึ้นไปแสดงว่ามันกลับไปหาอยู่นั่นแน่เลย หายแล้วเรารีบไปโรงงานมันเถอะไปไปไป โอเคเว้ยเราไปกันเลย ลอยฟ้าไปอย่างเงี้ย โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม